อ่ามาใกล้ๆเลยครับเริ่มเริ่มมามามาตะกี้ชื่ออะไรนะครับ
ออยค่ะ
อ่าออยเนี่ยมาเริ่มมาสัมผัสเลยตัวแรกเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยทุกคนต้องรู้จักแล้ว ใช่ไหม นักเรียนป่าไผ่รุ่นเก้าเราต้องรู้จักแล้วว่าอ่า ไผ่ตัวนี้คืออะไรนั่น ที่นิดก็ถือเนี่ยเป็นไผ่ซางหม่น นะครับซึ่งซางหม่นมันมีอยู่ แยกย่อยไปอีกเป็นซางหม่นเปียดฟ้าซางหม่นฟ้าหม่นซางหม่นเอาเอาซางหม่นนี้ก่อนซางหม่นนวลราชินีเดี๋ยวจะให้อาจารย์ทัน เสริม ซ่อม เพราะเมื่อคืนแกไฟดับอาจารย์
ครับ
ที่มาที่ไปตัวนี้หน่อย
เอา โทษที
มาทางนี้สิอาจารย์มาทางนี้ใกล้ๆผมนี่
ว่ากอลุง
เดี๋ยวดับอีกเดี๋ยวดับอีก
ก็ขออนุญาตนะครับ <coughs> เอ้พระมนต์ตัวนี้ที่เรียกว่าราชินีนี่ก็คือมันมาจากภาคเหนือก็พี่ประดับแกก็คัดที่อุตรดิตถ์เนาะถ้าใครอยู่แถวภาคเหนือก็จะเพราะพันธุ์นี้เป็นเป็นเป็นแหล่งกำเนิดอยู่ที่นั่นเนาะก็คัดแล้วก็ปลูกกระจายกันทั่วว่าเป็นสังมนที่ให้หน่อดกนะแล้วก็ลำขนาดไม่ใหญ่คนจะนิยมใช้ลำขนาดขนาดนี้ สามนิ้วขึ้นมาเลยประมาณสี่นิ้วเนี่ยจะนิยมใช้มากในเรื่องของการก่อสร้างเนาะ พรรคพวกคุณ ชื่อคุณธนานะฮะก็พรรคพวกอาจารย์สุปรีดีอะไรพวกนี้ก็จะนิยมใช้เยอะเป็นไผ่ที่ เนื้อหนาลำตรงมีความแข็งแรงนะฮะแล้วก็หน่อก็รับประทานได้นะ และทีแรกก็ชื่อเพราะสังมนเนี่ยมันเกิดจากเมล็ดก็คัดกันมานะ ก็เรียกพันพันนี้พันนี้พันนี้ก็เลยให้ชื่อกันมั่วๆไปหมด อันนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมันสวยนะก็เลยว่า ชื่อสังมนราชินีแล้วกันนะ หรือบางคนก็เรียกนวลอ่าอะไรนะไผ่ราชินีไผ่นวลราชินีอะไรก็เรียกกันไปหลายชื่อนะ ทีนี้ลุงโชคก็มาส้มปลูกอยู่สองสามกอตรงนี้ผมว่าอ้าวลุงโชคก็มีสังมนนะตอนนั้นยังไม่เปิดโรงเรียน ท่านก็ได้ต้นพันธุ์ที่ไหนมาก็ปลูกทิ้งๆไว้ซ่อนไว้นะแต่แรกไม่สวยแบบนี้นะกอเลยโลกนะแต่หลังก็เอ้ามีสังมนก็เลยทำสวยนะก็ตอนนี้กิ่งพันธุ์ก็ทั้งหมดที่ปลูกกันทั่วไปตอนนี้ปีหนึ่งทำหลายล้านกิ่งนะครับเพราะว่า ทั้ง ซี พี ทั้งอะไรนะที่เตะฟุตบอลน่ะ ทีมอะไรไม่ใช่ไอ้ไอ้ทีมอะไร
เจ้าพระยา
King Power อะไรก็สนใจแหละเพราะพวกนี้ที่เยอะจะโดนเก็บภาษีละ ก็ต้องปลูกกล้วยไว้สองสามต้นก่อนแล้วก็เริ่มปลูกไผ่นะไม่งั้นโดนภาษี จุดสามอะไรเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ราคาเป็นพันล้านเนาะก็ต้องหาไผ่อะไรไปปลูกก็เริ่มวิ่งเข้ามาแล้วดังนั้นใครจะปลูกอะไรก็ต้องรีบต้องรีบนะฮะ เอาครับเบื้องต้นแค่นี้ครับ
อ่าผมขยายต่อจากอาจารย์ทันเนาะซาง
มีไม้
เป็นภาษาเหนือคือไม้ไผ่